สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครูปุ๊นะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประโยคสื่อสารนะคะ ประโยคสื่อสาร ประโยคสื่อสารเป็นอย่างไร จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราก็ใช้การสื่อสารอยู่แล้วนะคะ แต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปชมความรู้นะคะ ชมความรู้ตั้งใจดูนะคะ ตั้งใจดูแล้วก็ในคลิปก็สั่งให้ทำอะไรนะคะ นักเรียนก็ทำตามไปเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับคำและชนิดของคำกันไปแล้ว เรามารู้จักกับประโยคสื่อสารกันบ้างนะคะ ซึ่งในวันนี้เรากลับมาพบกับคุณครูคนเดิม ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราตามมาดูกันเลยนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนได้กลับไปอ่านประโยคสื่อสารกันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่ครูจะถามคำถามนักเรียนนั้น นักเรียนจะต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าประโยคสื่อสารนั้นมีไว้ในการสื่อสาร เพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจตรงกัน และจะต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงตามจุดประสงค์ ซึ่งประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนั้นมีหลายชนิด อ่ะใครตอบครูได้บ้างว่ามีประโยคอะไรบ้าง
ก็จะมีประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม และประโยคปฏิเสธค่ะ
ใช่แล้วครับจอย แต่ประโยคไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ
แล้วยังมีอะไรอีกคะครู
มีใครช่วยครูตอบได้บ้างครับ
ผมครับ ก็จะมีประโยคแสดงความต้องการ ประโยคคำสั่ง และประโยคขอร้องครับ
เก่งมากครับวิน ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละประโยคมีความสำคัญอย่างไร เริ่มจากประโยคบอกเล่ามีไว้ใช้บอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นรู้เรื่อง เช่น เด็กกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ริมรั้ว ประโยคต่อมาครูอยากให้พิมพ์ช่วยครูแต่งหน่อยครับ
ได้ค่ะ พิมพ์จะแต่งว่า คุณตาชอบเล่านิทานให้หลานๆฟัง
ประโยคต่อมาคือประโยคปฏิเสธ มีใครตอบครูได้บ้างครับว่าประโยคปฏิเสธมีไว้เพื่ออะไร
ประโยคปฏิเสธมีไว้ใช้บอกเรื่องราวนั้นๆ ว่าไม่ใช่ ไม่ต้องการ หรือไม่จริงค่ะ
ใช่แล้วครับจอย และนอกจากนี้ในประโยคปฏิเสธมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในประโยคด้วยนะ เช่นคำว่าพิมพ์ไม่กลัวตุ๊กแกอีกแล้ว ในประโยคนี้มีคำว่าไม่เป็นประโยคปฏิเสธครับ ประโยคต่อมาคือ คุณแม่ไม่ได้ไปที่ตลาด ในประโยคนี้มีคำว่าไม่ได้เป็นประโยคปฏิเสธครับ ต่อมาคือประโยคคำถาม ซึ่งประโยคนี้ใช้สำหรับถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบครับ แต่เอ๊ะมีใครรู้บ้างครับว่าในประโยคนี้มักใช้คำว่าอะไรบ้าง
พิมพ์ตอบได้ค่ะ
ว่ามาครับพิมพ์
ก็จะมีคำว่าใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไมค่ะ
วินช่วยครูแต่งประโยคคำถามหน่อยสิครับ
เด็กยืนมุงดูอะไรครับ
ครับ และในประโยคนี้มีคำว่าอะไรเป็นคำที่แสดงความเป็นคำถาม และประโยคต่อมาครูจะแต่งว่าใครรู้จักงูเขียวบ้าง ในประโยคนี้มีคำว่าใครเป็นคำที่แสดงความเป็นคำถามครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ รู้จักกันไปแล้วทั้งสามประโยค และเพื่อเป็นการทบทวน เรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ ให้น้องๆ เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ลองดูอีกทีนะคะ
เยี่ยมไปเลยครับ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับประโยคแสดงความต้องการกันบ้างนะครับ ซึ่งประโยคแสดงความต้องการนั้น เป็นประโยคที่ใช้บอกความต้องการของตนเองให้ผู้อื่นได้รับรู้ ปุ๊กครับ ในประโยคนี้มักใช้คำว่าอะไรครับ
ปุ๊กมักใช้คำว่า อยาก ต้องการ ประสงค์ค่ะ
ใช่แล้วครับปุ๊ก ถ้าอย่างนั้นปุ๊กช่วยครูแต่งประโยคด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะครู ฉันอยากไปอ่านหนังสือในห้องสมุดค่ะ
เก่งมากครับ และประโยคนี้มีคำว่า อยากเป็นประโยคแสดงความต้องการ ถ้าอย่างนั้นจอยช่วยครูแต่งอีกหนึ่งประโยคสิครับ
คุณพ่อต้องการสมุดบันทึกค่ะ เพราะในประโยคนี้มีคำว่าต้องการ เป็นประโยคแสดงความต้องการค่ะ
ประโยคต่อมาคือประโยคอะไรครับวิน
ประโยคคำสั่งครับ
แล้วประโยคคำสั่งมีไว้เพื่ออะไรครับพิมพ์
มีไว้เพื่อใช้สั่งให้ผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือห้ามไม่ให้ทำก็ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างของประโยคนี้กันนะครับ เช่น อย่าแหย่รังผึ้ง ในประโยคนี้มีคำว่า อย่าเป็นประโยคคำสั่งครับ ประโยคต่อมามีใครช่วยครูแต่งได้บ้างครับ
หนูค่ะ ห้ามรังแกสัตว์ และในประโยคนี้มีคำว่าห้าม เป็นประโยคคำสั่งค่ะ
และประโยคสุดท้ายที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ ประโยคขอร้องครับ จอยครับ ช่วยอธิบายประโยคนี้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะครู ประโยคขอร้อง ใช้สำหรับขอร้องผู้อื่น ให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง มักมีคำว่า กรุณา โปรด ช่วยค่ะ
เก่งมากครับจอย ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยครูแต่งประโยคด้วยนะครับ
คุณครูคะ กรุณาเล่าเรื่องสัตว์มีพิษให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ และในประโยคนี้มีคำว่า กรุณา เป็นประโยคขอร้องครับ และอีกประโยคครูจะแต่งว่า พอใจช่วยหยิบหนังสือให้ผมหน่อย ในประโยคนี้มีคำว่า ช่วยเป็นประโยคขอร้องครับ
รู้จักกับประโยคสื่อสารทั้งหกชนิดไปแล้ว น้องๆ มาทำกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่าค่ะ ให้น้องๆ ตอบคำถามต่อไปนี้ว่าประโยคที่ให้มานั้นเป็นประโยคสื่อสารชนิดไหน ผิดค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เก่งมากครับ
ตอบถูก
เก่งมากครับ ถูกต้องครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ทำกิจกรรมสนุกสนุกกันไปแล้ว คราวนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยว เพื่อทบทวนความรู้กันต่อเลยนะคะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ กรุณาตรวจสอบเงินทอนให้ถูกต้อง เก่งมากค่ะ ประโยคใดคือประโยคแสดงความต้องการ เยี่ยมไปเลยค่ะ ประโยคใดคือประโยคขอร้อง
เยี่ยมไปเลยครับ
พืชและสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต ประโยคที่กำหนดคือประโยคอะไร
เก่งมากครับ
ประโยคใดคือประโยคปฏิเสธ เก่งมากค่ะ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งประโยคเหล่านี้ก็ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว น้องๆ ก็อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ หลังจากชมคลิปในเรื่องของ ประโยคสื่อสารไปแล้วนะคะ คิดว่านักเรียนคงเข้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งใน ในคลิปเนี่ยก็จะมีการทำใบงานทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งคุณครูก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่านักเรียนทำไปพร้อมๆกับเขาเลยนะคะ เพื่อเป็นการลดงานลดการบ้านของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูไม่ได้งานไม่ได้ให้งานไม่ให้ได้ให้การบ้านนะคะ แค่ให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องของประโยค นะคะเข้าใจว่าช่วงนี้เราเรียนกันเยอะนะคะ เรียนออนไลน์เราก็ต้องทำงานกันเยอะไป นิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูไม่ได้ให้งานไม่ให้การบ้านนะคะ แต่คุณครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบพร้อมกันเลยในคลิปนะคะ คิดว่านักเรียนจะ ได้ประโยชน์จากคลิปนี้มากนะคะ โอเค วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ